คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีทำเผือกทอดกรอบนอกนุ่มในรสชาติอร่อยๆพร้อมสูตรน้ำจิ้มรสเด็ดมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และรายละเอียดของเครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ และมีดังนี้ เผือกหอมล้างให้สะอาด อันดับแรกก็จะมาทำน้ำจิ้มกันก่อน น้ำเปล่า น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้น น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนมาทางอ่อนแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือด พอเดือดแบบนี้ก็มาชิมรสชาติแล้วปรุงเพิ่มได้ตามชอบ รสชาติของน้ำจิ้มก็จะหวานนำเปรี้ยวตามแล้วก็มีความเค็มเล็กน้อย พอน้ำเดือดแล้วก็เคี่ยวต่ออีกประมาณ 5-10 นาที หรือว่าจนกว่าน้ำจิ้มจะมีความข้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นสนิทก่อนค่ะ เสร็จแล้วมาเตรียมผสมแป้งกันต่อ แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งว่าว แป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น คลุกแป้งทั้ง3อย่างให้เข้ากัน แล้วทยอยเติมน้ำปูนใส ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายด้วยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะเพื่อความกลมกล่อมของแป้งค่ะ ตามด้วยทยอยเติมน้ำเปล่าลงไป เติมไปคนไปแบบนี้นะคะ ถ้าหากมีแป้งส่วนไหนจับกันเป็นก้อนก็ตีแป้งให้แตกละเอียดจนเนื้อเนียน หรือจะใช้มือเราลงไปผสมแป้งก็ได้ค่ะ จะได้รู้ว่าแป้งละเอียดหรือว่าเนียนดีหรือยัง เสร็จแล้วพักแป้งไว้ก่อนแล้วมาทำขั้นตอนต่อไปกันต่อ และเผือกหลังจากที่เราปอกเปลือกก็นำไปล้างให้สะอาดดีแล้ว จากนั้นก็นำมาขูดเป็นเส้นๆ หรือถ้าหากท่านไหนสะดวกเป็นวิธีหั่นก็ได้นะคะ และวิธีขูดก็ลงเบาๆแค่2ซี่ก็พอจะได้ไม่แผ่นหนาเกินไป จากนั้นก็นำแป้งที่เราคลุกผสมไว้มาราดบนเผือก สำหรับความหนาของแป้งก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ที่ทำวิธีนี้ถ้าหากเราต้องการทอดข้าวโพดก็ไม่ต้องเปลืองแป้งหรือว่าผสมอีกครั้ง แล้วคลุกแป้งกับเผือกให้เข้ากัน และวิธีการทอดก็ใช้ช้อน2คันตักแป้งให้พอดีคำ เปลี่ยนกลับไปกลับมาแบบนี้เพื่อให้เป็นทรงกลม วิธีนี้สะดวกมือของเราก็ไม่เลอะด้วยค่ะ พอเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยก็นำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลาง เติมน้ำมันลงไปกะให้ท่วมตัวเผือกเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำเผือกลงไปทอด ระหว่างที่ทอดก็คอยคนเล็กน้อย สังเกตว่าด้านล่างสีเริ่มเหลืองเราก็มาพลิกกลับด้าน พอสีเหลืองหรือว่าสีเข้มขึ้นแบบนี้ก็เป็นอันสุกแล้วนะคะ จากนั้นก็ตักออกจากกระทะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วทอดต่อจนกว่าจะเสร็จ และสำหรับน้ำจิ้มถ้าหากท่านไหนชอบแบบพริกสดก็สามารถโขลกพอหยาบความเผ็ดตามชอบ จากนั้นก็นำขึ้นไปต้มพร้อมกับส่วนผสมทุกอย่างได้เลยค่ะ และวันนี้ยายแต้วจะเลือกใช้เป็นพริกป่นนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กก็ไม่จำเป็นต้องใส่พริกป่นก็ได้ค่ะ พร้อมด้วยถั่วลิสงคั่วบดพอหยาบ เนี่ยค่ะเผือกที่เราทอดออกมามีความกรอบนอก แล้วก็ด้านในก็นุ่มมากๆเลยนะคะ เนื้อของเผือกแบบแน่นๆแป้งน้อยๆ เวลาเคี้ยวนี่หอมกลิ่นเผือกมากๆเลยค่ะ จุ่มลงไปในน้ำจิ้มฉ่ำๆรสชาติดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกๆท่านลองไปทำสูตรนี้ทานกันดูค่ะ